เครื่องหมายจราจรประเภทป้ายบังคับ หนึ่ง หยุด หมายถึง รถทุกชนิดต้องหยุดเมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้ว จึงให้เคลื่อนรถต่อไปได้ด้วยความระมัดระวัง สอง ให้ทาง หมายถึง รถทุกชนิดต้องระมัดระวัง และให้ทางแก่รถและคนเดินเท้าในทางขวางหน้าผ่านไปก่อน เมื่อเห็นว่าปลอดภัย และไม่เป็นการกีดขวางการจราจรที่บริเวณทางแยกนั้นแล้ว จึงให้เคลื่อนรถต่อไปได้ด้วยความระมัดระวัง สาม ให้รถสวนทางมาก่อน หมายถึง ให้ผู้ขับรถทุกชนิดหยุดรถตรงป้าย เพื่อให้รถที่กำลังแล่นสวนทางมาก่อน ถ้ามีรถข้างหน้าหยุดรออยู่ก่อน ก็ให้หยุดรถรอถัดต่อกันมาตามลำดับ เมื่อรถที่สวนทางมาได้ผ่านไปหมดแล้ว จึงให้รถที่หยุดรอตามป้ายนี้เคลื่อนไปได้ สี่ ห้ามแซง หมายถึง ห้ามมิให้ขับรถแซงขึ้นหน้ารถคันอื่นในเขตทางที่ติดตั้งป้าย ห้า ห้ามเข้า หมายถึง ห้ามมิให้รถทุกชนิดเข้าไปในทางที่ติดตั้งป้าย หก ห้ามกลับรถไปทางขวา หมายถึง ห้ามมิให้กลับรถไปทางขวาไม่ว่าด้วยวิธีใดๆ ในเขตทางที่ติดตั้งป้าย เจ็ด ห้ามกลับรถไปทางซ้าย หมายถึง ห้ามมิให้กลับรถไปทางซ้ายไม่ว่าด้วยวิธีใดๆในเขตทางที่ติดตั้งป้าย แปด ห้ามเลี้ยวซ้าย หมายถึงห้ามมิให้เลี้ยวรถไปทางซ้าย เก้า ห้ามเลี้ยวขวา หมายถึงห้ามมิให้เลี้ยวรถไปทางขวา สิบ ห้ามรถยนต์ หมายถึง ห้ามรถยนต์ทุกชนิดผ่านเข้าไปในเขตทางที่ติดตั้งป้าย สิบเอ็ด ห้ามรถบรรทุก หมายถึง ห้ามรถบรรทุกทุกชนิดผ่านเข้าไปในเขตทางที่ติดตั้งป้าย สิบสอง ห้ามรถจักรยานยนต์ หมายถึง ห้ามรถจักรยานยนต์ผ่านเข้าไปในเขตทางที่ติดตั้งป้าย สิบสาม ห้ามรถยนต์สามล้อ หมายถึง ห้ามรถยนต์สามล้อผ่านเข้าไปในเขตทางที่ติดตั้งป้าย สิบสี่ ห้ามรถสามล้อ หมายถึง ห้ามรถสามล้อผ่านเข้าไปในเขตทางที่ติดตั้งป้าย สิบห้า ห้ามรถจักรยาน หมายถึง ห้ามรถจักรยานผ่านเข้าไปในเขตทางที่ติดตั้งป้าย สิบหก ห้ามล้อเลื่อนลากเข็น หมายถึง ห้ามล้อเลื่อนลากเข็นผ่านเข้าไปในเขตทางที่ติดตั้งป้าย สิบเจ็ด ห้ามรถยนต์ที่ใช้ในการเกษตร หมายถึง ห้ามรถยนต์ที่ใช้ในการเกษตรทุกชนิดผ่านเข้าไปในเขตทางที่ติดตั้งป้าย สิบแปด ห้ามรถจักรยานยนต์และรถยนต์ หมายถึง ห้ามรถจักรยานยนต์และรถยนต์ทุกชนิดผ่านเข้าไปในเขตทางที่ติดตั้งป้าย สิบเก้า ห้ามรถจักรยานรถสามล้อ รถจักรยานยนต์ หมายถึง ห้ามรถจักรยาน รถสามล้อ รถจักรยานยนต์ ผ่านเข้าไปในเขตทางที่ติดตั้งป้าย ยี่สิบ ห้ามใช้เสียง หมายถึง ห้ามมิให้ใช้เสียงสัญญาณ หรือทำให้เกิดเสียงที่ก่อการรบกวนด้วยประการใดๆ ในเขตที่ติดตั้งป้าย ยี่สิบเอ็ด ห้ามคน หมายถึง ห้ามคนผ่านเข้าไปในเขตทางที่ติดตั้งป้าย ยี่สิบสอง ห้ามจอดรถ หมายถึง ห้ามมิให้จอดรถทุกชนิดระหว่างแนวนั้น เว้นแต่การรับส่งคน หรือสิ่งของชั่วขณะซึ่งต้องกระทำโดยมิชักช้า ยี่สิบสาม ห้ามหยุดรถ หมายถึง ห้ามมิให้หยุดรถหรือจอดรถทุกชนิดตรงแนวนั้นเป็นอันขาด ยี่สิบสี่ หยุดตรวจ หมายถึง ให้ผู้ขับรถหยุดรถที่ป้ายนี้ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจและเคลื่อนรถต่อไปได้ เมื่อได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ผู้ตรวจแล้วเท่านั้น ยี่สิบห้า จำกัดความเร็ว หมายถึง ห้ามมิให้ผู้ขับรถทุกชนิดใช้ความเร็วเกินกว่าที่กำหนดเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง ตามจำนวนตัวเลขในแผ่นป้ายนั้นๆ ในเขตทางที่ติดตั้งป้าย จนกว่าจะพ้นที่สุดระยะที่จำกัดความเร็วนั้น ยี่สิบหก ห้ามรถหนักเกินกำหนด หมายถึง ห้ามมิให้รถทุกชนิดที่มีน้ำหนักเกินกว่าที่กำหนด หรือเมื่อรวมน้ำหนักรถกับน้ำหนักบรรทุก เกินกว่าที่กำหนดไว้เป็นตัน ตามจำนวนเลขในเครื่องหมายนั้นๆเข้าไปในเขตทางที่ติดตั้งป้าย ยี่สิบเจ็ด ห้ามรถกว้างเกินกำหนด หมายถึง ห้ามมิให้รถทุกชนิดที่มีขนาดกว้างเกินกำหนดเป็นเมตร ตามจำนวนเลขในเครื่องหมายนั้น เข้าไปในเขตทางที่ติดตั้งป้าย ยี่สิบแปด ห้ามรถสูงเกินกำหนด หมายถึง ห้ามมิให้รถทุกชนิดที่มีความสูงของรถรวมทั้งของที่บรรทุกเกินกว่ากำหนดเป็นเมตร ตามจำนวนเลขในเครื่องหมายเข้าไปในเขตทางหรืออุโมงค์ที่ติดตั้งป้าย ยี่สิบเก้า ให้เดินรถทางเดียวไปข้างหน้า หมายถึง ให้ขับรถตรงไปตามทิศทางที่ป้ายกำหนด สามสิบ ทางเดินรถทางเดียวไปทางซ้าย หมายถึง ให้ขับรถไปทางซ้ายแต่ทางเดียว สามสิบเอ็ด ทางเดินรถทางเดียวไปทางขวา หมายถึง ให้ขับรถไปทางขวาแต่ทางเดียว สามสิบสอง ให้ชิดซ้าย หมายถึง ให้ขับรถผ่านไปทางซ้ายของป้าย สามสิบสาม ให้ชิดขวา หมายถึง ให้ขับรถผ่านไปทางขวาของป้าย สามสิบสี่ ให้เลี้ยวซ้าย หมายถึง ให้ขับรถเลี้ยวไปทางซ้ายแต่ทางเดียว สามสิบห้า ให้เลี้ยวขวา หมายถึง ให้ขับรถเลี้ยวไปทางขวาแต่ทางเดียว สามสิบหก ให้เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา หมายถึง ให้ขับรถไปทางซ้าย หรือไปทางขวา สามสิบเจ็ด ให้ไปทางซ้ายหรือทางขวา หมายถึง ให้ขับรถผ่านไปทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวาของป้าย สามสิบแปด วงเวียน หมายถึง ให้รถทุกชนิดเดินวนทางซ้ายของวงเวียน และรถที่เริ่มจะเข้าสู่ทางร่วมบริเวณวงเวียน ต้องหยุดให้สิทธิ์แก่รถที่เล่นอยู่ในทางรอบวงเวียนไปก่อน ห้ามขับรถแทรกหรือตัดหน้ารถที่อยู่ในทางรอบบริเวณวงเวียน สามสิบเก้า สุดเขตบังคับ หมายถึง พ้นสุดระยะที่บังคับ ตามความหมายของป้ายบังคับที่ติดตั้งไว้ก่อน